สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มซีใส่พริกแดงลงไปก่อนเนาะ แล้วก็พริกเขียวจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีค่ะ รากแล้วก็ต้นนำเนาะ แล้วก็กระเทียมเนาะจ้ะ ใส่กระเทียม ใส่น้ำบักนาวจัก 6 ช้อนพุ้นเนาะ ใส่น้ำปลา 3 ช้อน ใส่เกลือ 1 ช้อนชา ใส่ผงนัวนำเนาะ น้ำตาลจะใส่เป็นน้ำตาลทรายเนาะ แต่น้ำตาลมะพร้าวบ่มีเนาะ แต่ที่จริงใส่น้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลจัก 6 ช้อน ใส่น้ำปลา 6 ช้อนโต๊ะ กะเอานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะปั่น ใส่เครื่องปั่นเอาเนาะค่ะ เปิดเบิ่งก่อน ได้ รสชาติค่อยซิมเอาทีหลังเนาะ ประมาณนี้ สีสันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ สิได้ถ้วยหนึ่งพอดีเนาะ แล้วรสชาติค่อยปรุงเอาทีหลังเนาะจ้ะ มักส้ม มักเค็ม มักหวาน คือน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ต้องเปรี้ยวหวานเนาะ ก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่รับชมค่ะ